สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้พามาชมน้องใบบุญกำลังเจริญวัยครับทานหญ้านะครับผม กำลังเลียนแบบคุณแม่อยู่ตรงนี้ครับดูที่งวงนะครับผม ฝึกทานหญ้านะครับตอนนี้ก็ชำนาญมากครับดูครับดูครับตาขาวใสโอไม่ธรรมดานะพี่น้องนะครับ อารมณ์ดีมากครับวันนี้เด็กน้อยของเรานะครับ รู้สึกว่าจะอารมณ์ดีมาก ดูครับดูแววตา แววตาที่ เอาเรื่องเหมือนกันนะพี่น้องดูสิ เรามาถ่ายอย่างเงี้ยก็ดูหน้าตาเขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ากำลังทานอาหารอยู่ นะครับ ดูสภาพใบบุญตอนนี้นะครับผม ร่างกายของใบบุญตอนนี้นะครับ เนี่ยครับ ร่างกายที่กำลังเปลี่ยนแปลงนะครับผม วัยปีกว่าครับผมตอนนี้นะครับปีกับประมาณห้าเดือนนะครับผม ปีกับห้าเดือนตอนนี้น้องก็ทานอาหารเป็นแล้วนะครับดูครับ ถ้าเป็นภาษาคนเราก็เตรียมที่จะใช้ชีวิต นะครับผมเตรียมที่จะอ่า เผชิญกับโลกภายนอกได้แบบเต็มร้อยนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับฝึกทานอาหารฝึก อ่าทานหญ้านะครับผม ซึ่งนมนมแม่ก็เริ่มจะไม่ไหลแล้วนะครับ ลูกก็ต้องฝึกทานอาหารเพื่อรู้จักเอาตัวรอดนะครับผมสู่โลกภายนอกนะครับ นี่ครับ ดูครับตอนนี้น้องเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับเปลี่ยนแปลงมากนะครับ สภาพร่างกายของน้องตอนนี้นะครับ เหมือนกับว่า อ่ากำลังจะเปลี่ยนนะครับจะโตเป็นสาวแล้วตอนนี้นะครับ ดูครับ โอ้โห อร่อยอร่อยเพิ่งมาจะตัดหญ้าครับผมเพิ่งมาจะตัดอาหารนะครับเลยถ่ายรับชมเนี่ยครับหญ้าอยู่เต็มรถเลยครับ เพิ่งมาโบ้เป็นไงบ้าง นะครับโบ้ของเรา อาหารเพิ่งมานะครับเพิ่งตัดอาหารมาเต็มรถ เอามาให้น้องใบบุญนะครับดูครับท่ากินของน้อง ท่ายืนกินครับโอ้โหนะครับ เป็นเด็กที่ไม่ธรรมดานะพี่น้อง นะครับ รู้จักทานอาหารเองแล้วนะครับผมนะครับ ทำเหมือนช้างใหญ่เลยนะดูดูดูแววตาดูแววตา ดูแววตาครับ ดูครับ รู้จักเลือกอาหารรู้จัก ดึงอาหารดูครับเอาไปกระจายอยู่เต็มนู่นครับ เอาไปทำกระจายไปนู่นนะครับสำหรับใบบุญนะครับ เห็นอาหารมาดีใจวิ่งใหญ่เลยครับผมก็เลยกระจายอาหารให้เต็มดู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 เอาเรื่องเอาเรื่องดูสิดูงวงน้อยๆดูงวงน้อยตะบัดหญ้าที่โอ้ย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 ดูสิดูทำสิดูทำสิดูโชว์สิมีคนดูเยอะโชว์ดูสิดูสิ แหมไม่ธรรมดานะตอนนี้เนี่ยนะครับ เล่นด้วยซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้นะใบบุญทับเลยนะตอนนี้ นะครับพละกำลังเยอะมากตอนนี้นะครับผม ใบบุญบอกแหมพ่อหนูกำลังเจริญวัยพ่อ หนูจะเป็นวัยรุ่นแล้วพ่อบอก เนี่ยครับดูดูดูโอ้ยโบโอ้ยมีการขึงขังขึงขังใส่ โบมีการขึงใส่โบหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย นี่ครับผม เด็กวัยกำลังจะเจริญวัยครับก็ประมาณนี้แหละอย่าซนหน่อยพี่น้องนะครับช่วงนี้ เนี่ยครับดูท่ากินก็รู้ครับตวัดหญ้านี่เก่งแล้วตอนนี้นะครับ ดูท่ากินนี่จะรู้เลยว่าน้องไม่ธรรมดาตัวนี้ครับดูครับ โอ้โหดูดู ธรรมชาติที่สร้างขึ้นสวยงามนะครับผมนะครับ เป็นธรรมชาติที่บอกได้เลยว่า อ่า สวยงามมากนะครับผม กับการศึกษาธรรมชาติของน้องใบบุญนะครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะไปเป็นสาวบ้านไร่ใบบุญแล้วนะครับรอหน่อยครับตอนนี้รอ อ่าการสร้างรอคะแนนจากช่างนะครับรอจะจ่ายค่าช่าง รอการเดินทางรอวันเวลานะครับไม่กี่วันนะครับ ก็จะมีการเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนานะครับผม น้องยังขาดทั้งค่ารถนะครับทั้งค่าช่างนะครับ ค่ารถก็ ยังขาดค่าช่างก็ยังขาดครับตอนนี้นะครับก็รอเวลาไปก่อนพี่น้องยังบอกไม่ได้เลยว่าจะกลับตอนไหนครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นกำลังดำเนินการสร้างอยู่ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วสำหรับบ้านของช้างนะครับ ก็จะคงเหลือก็คือค่าช่างนะครับกับค่าเหล็กบางส่วนนะครับแล้วก็ค่า คะแนนนะครับในการ ค่ารถนะครับกลับนะครับผมก็จะกลับ อ่าว่าจะกลับพร้อมกันหมดเลยนะครับผมก็รอดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาอาหารให้ช้างเชือกอื่นก่อนนะครับผม
เอาหญ้าไปให้แม่เกดนะคะ
โบ
ดูหนู <laughs> ให้แม่เกด อันนี้เอาหญ้านะคะ อาหารตอนเย็นนะคะ ไปให้แม่กาลเกตนะคะ กินแบบนี้เลยนะคะ น่าอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ มาชมแม่เกดกินอาหารตอนเย็นนะคะ โบ เห็นแม่เกดกินอร่อยมากเลยน่าอร่อยมากเลยนะคะ ไปก็เอาให้น้องบัวตองนะคะแม่กาลเกตได้แล้วแม่เหมยได้แล้วนะคะเป็นอาหารตอนเย็นๆนะคะ ให้แม่บัวตองนะคะ หนูก็เดินตามทุกที่เลย ไปบุญ <laughs> ให้พี่ด้วยให้พี่บัวตองด้วยลูก บัวตองจ๋า ตองสวัสดีจ้าหน่อย มาแล้วบัวตองของเรา กินประมาณนี้นะคะ นี่รอบแรกนะคะยังมีอีกนะคะ อีกทีนะคะนี่ ไปดูตุตะของเราอิ่มหรือยัง ได้กินก่อนเพื่อนเลย
โอ้ยแม่อิ่มยัง อิ่มยัง อิ่มยัง ลูกสาวพ่อ รักมากรักมากคนนี้โอ้กอดกอดกอดโอ้โห
อะไรไม่เหมย
โอ้กอดกอดโอ้กอดกอดโอ้กอดโอ้ย โอ้ให้กำลังใจโอ้ให้กำลังใจหอมโอ้หอมพ่อด้วยโอ้ย โอ้ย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 
หอมหอม
โอ้ยจูบปากด้วยโอ้ยโอ้จูบปากด้วยโอ้จูบปากด้วยโอ้ยโอ้ย
โอ้หอมหอมหอม
โอ้ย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 หอมโอ้ยหอมโอ้ยคิดถึงพ่อมากโอ้ยโอ้ย อืมหอมคืนมากโอ้ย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  โอ้ยอ่อนอ่อนโอ้ยอ่อนอยากกินหญ้าโอ้ยอ่อนโอ้ย โอ้ยขี้อ่อนโอ้ยอ่อนอ่อนอ่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนมากโอ้ยโอ้ยอุ้ยจะสูงท่วมหัวพ่อเลยคนนี้นี่ในคนนี้โอ้ยเด็กคนนี้นี่
ให้พ่อเอาเอายาให้อีกกลัวแม่ไม่อิ่ม
โอ้ยคนนี้ดูสิดูสิ
<laughs> อ่อนอ่อน
โอโอเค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  love you love you โอเค I love you โอเคโอเคเอ๊ะคนนี้คนนี้อุ้ยจะสูงท่วมหัวพ่อเลยนี่จะสูงท่วมหัวพ่อเลยนี่
ท่วมแล้วท่วมแล้ว
โอ้ ตอนนี้ก็เพิ่งมาจากตัดอาหารนะครับผมแล้วก็มาเล่นกับใบบุญหน่อยนะครับเด็กดื้อของเรามาอ้อนมาอ้อนอยากกินหญ้าอีกมาอ้อนกินหญ้าอีกนะครับ ประมาณนี้เลยวิ่ง เอาหญ้าไปเกลื่อนเต็มแล้วเต็มคอกแล้ว นะครับตอนนี้ก็เลยมาอ้อนจะเอาอีกนะครับจะเอาอีกเลยกำลังอ้อนอยู่ตอนนี้อ้อนสำเร็จไหมเนาะเด็กคนนี้เนาะอ้อนสำเร็จไหมเนาะ อ้อนสำเร็จไหมเนาะคนนี้เนาะ ไหนอยู่ไหนเนาะเด็กดื้อเนาะ ไหน โอ้กำลังกินอยู่ เอ๊บุญ จะมาเคลียร์อะไรขาหลังจะมาเคลียร์อะไรอยู่นี่อยู่โอ้ ขาหลังจะเคลียร์อะไรอยู่นี่อยู่ ฮะ
<laughs>
โอ้
เตะ
หอมแก้มเลยหอมแก้มหน่อยหอมแก้มก่อน หอมแก้มไปเลย หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มหน่อยฮะเร็ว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  ใครอยากกินง่ายหอมแก้มเลย
<laughs> ไม่
ไหนโอ้ตดให้ดมตดให้ดม ไอ้คนดื้อ ไอ้คนดื้อของพ่อไอ้คนดื้อของพ่อเด็กดื้อของพ่อ
โอ
เอ๋ดูสิ้ หนู โอ้มามาหอมเลยโอ้มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้ว
ตัดหญ้าให้กินแล้วยังขาหลังใส่อีกเนาะ
โอ้มาแล้วพ่อ
หอมแก้มหน่อยหอมแก้มโอ้
โอ้โหมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่อนพ่อโอ้ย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 คนนี้โอ้ยโอ้ยเด็กดื้อของพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันอยากกินหญ้าอีกโอ้ยเด็กอยากกินหญ้าอีกเดี๋ยวพ่อไปเอาหญ้ากินอีกโอเคไหม โอเคโอเคโอเค คนนี้หอมก่อนหอมก่อน
จ้า
หอมมาดีจ้าแม่จ้าดีจ้า โอ้โหดีจ้าแม่จ้า
เอาดีจ้า
โอ้ยดูเด็กคนนี้สิอ้อนดูสิโอ้ยรักพ่อมากโอ้ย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 อยากกินหญ้าโอ้ยโอ้ยอยากกินหญ้าหนูอยากโอ้ยไม่ใช่อ้อนเลยทีนี้
<laughs>
มันเคี้ยวซะมากกว่าบอกสิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเอาหญ้าเลยไปเอาหญ้าเลย
โอ้ยไปเอาหญ้าให้หนูหน่อยเร็วพ่อเร็วหนูหิวกินหญ้าโอ้ยโอเคพ่อไปให้กินโอเคไหม น่าตีมากคนนี้โอเคไหม โอเคไหมโอเคไปเร็วพ่อไปเร็วพ่อพ่อไปเร็วเดี๋ยวหนูจะกินหัวพ่อได้แล้วเนี่ยหนูจะกินหัวพ่อได้แล้วเนี่ยพ่อหิวหนูหิวแล้วเนี่ยหนูจะกินอีกแล้วเนี่ย
โอเค เคี้ยวตลอดเลย
โอเคปะเดี๋ยวไปเอาโบ้มา
โบก็พอโบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโบ ดูนะคะ หนูกระจายยาเต็มเลยนะคะ หนูดีใจที่เห็นพ่อมา หนูดีใจมากเลย ตอนนี้ก็ เก็บกิน <laughs> นั่นเลยกระจายแล้วก็เก็บกินดูหนูไปขอพ่อแล้วนะคะ ตอนนี้ ขอหญ้าอีกพ่อพ่อขอหญ้าอีก หนูไม่อิ่มเลย ว้าว
โอเค ได้กินแล้ว นะครับ นะครับใบบุญของเรานะครับผมบรรยากาศตรงนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับรักทุกท่านครับ Thank you very much. Love you.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ